We are NOOB.
ทุกคน A Dusty Trip จะอัปเดตใหม่แล้ว เป็นเหมือนอัปเดตหญ้านะ คือจะอัปเดตมาใหม่คือ เราจะเลือกได้ว่าเราจะเล่นแบบทะเลทรายหรือหญ้านะ แต่ที่สำคัญคือ มีรถด้วย รถฟรีนะ ถ้าเราอยู่ในนี้อะตอนมาอัปเดตพอดีเราจะได้นะ หวังว่าคนทุกคนจะมารอกับผมตอนเวลาจะใกล้หมดนะ อัปเดตมาตอนจะประมาณ3 ทุ่มกว่าๆของประเทศไทยนะ โอเค ซึ่งอัปเดตหญ้าเนี่ย ผมเห็นมานะว่า มีเฮลิคอปเตอร์มาด้วย เฮลิคอปเตอร์อะไรแบบเนี้ย โอเค แล้วก็มีรถใหม่อะไรมา มีสะพานที่ต้องข้ามแพไปใช้น้ำมันเติมประมาณ2 ลิตรนะ เนี่ยเราต้องรอเวลาจนมันเหลือศูนย์นะ โอเค คืออัปเดตหญ้าพอดีแหละ ก็ประมาณนั้นอ่ะ ก็อัปเดตหญ้าเสร็จปุ๊บ รถนี้มาปั๊บ โอเคไหม โอเค A Dusty Trip จะอัปเดตมาใหม่แล้ว ซึ่งถ้าเราอยู่ในนี้เราจะได้รถฟรี เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูนะ รอให้มันเสร็จก่อน มีเข็มไมล์มีบอกน้ำมัน โอเค บ๊ายบาย